กราบสบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้เวลา แม่น้องเดือนมาส่งพอน้องเดือนกะมาหอดปักส่งมาหอดแต่มาเฮือนย่าเพอเฮือนย่าบ่ได้ไกลกับ บอนลัดรถขึ้นเวียงนะพอน้องเดือน
ปักซอง แม่น
ย่าเพิ่นก็เลยว่า
หนทางก็ได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอันถ้าแม่น้องเดือนถ้าส่งพอน้องเดือนขึ้นรถนะมันสิเดึกแล้วบัดนี้แม่น้องเดือนกลับ มันเป็นทางเปลี่ยวทุกคนเลย
สิค่ำสิมืดเนาะ
ก็เลยว่าแม่น้องเดือนสิเมื่อก่อนเพราะมันตะเวนบ่ทันตกดินแล้วก็
อืม
สิให้อันปู่เนาะขึ้นเขาไปส่งพอน้องเดือนอยู่บ่อนลัดรถ
แม่น คิวรถ
แล้วก็
มื้อแลงละพี่น้องเอ้ย
ก่อนอื่นเบิดก็ฝาก อัน
แม่น
ฝาก เอฟ ซี เนาะ
แม่น
ฝากเบิ่งฝากติดตามรับชมเพราะว่าช่องนี้ก็
แม่นพี่น้อง
สิมอบให้พ่อน้องเดือน เป็นผู้จัดการผู้ดูแลถ่ายคลิปถ่ายหยังลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
แม่น
อีกแปด
ว่าไปอยู่บ้านเมืองเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นอีกแปดเดือนจั่งสิพ้อกับแม่น้องเดือนทุกคนเลยก็ให้พ่อน้องเดือนไป สู่การสู่งานอยู่บ่อนที่เราบ่เคยไปพู้นแหละ
แม่น แม่น
ประเทศเกาหลีเนาะพ่อน้องเดือนถือว่าไกลที่สุด
แม่นพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ไปว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่ แต่ว่าถามว่าคิดบ่ก็คิดมาโดนแล้ว
คิด
เว้ากันมาแต่โดนแล้วว่าอยากไป
บ่คิดว่าสิได้ไปแบบไวเนาะว่าซั่นซะ ถือว่าไวแล้วพี่น้องเอ้ยส่ำนี้เนาะ
แม่ ก็ให้พ่อน้องเดือนไปลองเบิ่ง
อืม ไปลองเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย
ไปนำบริษัทเพิ่นทุกคนเลยบางคนก็ว่าย้านถูกตั๋วถูกต้มก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะแต่ถามว่ามั่นใจบ่เราก็แปดสิบพู้นแหละนะพ่อน้องเดือนเพราะว่าไปกับบริษัท
แม่น เพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ขึ้นไปแล้วเดะแปดสิบและเก้าสิบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ มื้อนี้ก็ขึ้นไปเวียงไปอบรมวันที่สิบเจ็ดก็บินไปเกาหลีขึ้นไปเวียงนี่ไปต่อปีกบ่
แม่น ไปต่อปีก
<laughs> เว้าเล่นเว้าหัวกันทุกคนเลย
<coughs>
ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ
แม่น้องเดือนมาส่งลูกบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยมันไกลอืม
น้องเดือนน่ะไหนำพ่อ
พู้นแหละไปฮอดพู้นแหละโทรมาเล่นนำ
น้องร้อยบอกเจ้าแนวใด
ไปฮอดแล้วโทรหาลูกได้เด้อเพิ่นว่า
<laughs>
ละ โอ้ยพี่น้องอืม
มีแต่เอื้อยเดือน เดือนน่ะไหนำพ่อแม่ว่าบ่ให้พ่อน้องเดือนไปหาเงิน
ให้อยากมาส่งพ่อ
น้องละบอกเอื้อยน้องร้อยบอกเอื้อยเดือน อย่าให้นำอีพ่อ จักหน่อยอีพ่อบ่ไปหาเงินก้อนใหญ่มาให้ได้เพิ่นว่า <laughs> อีพ่อสิไปหาเงิน
<laughs> ผู้น้องน่ะเว้าเป็นกว่าเอื้อยพี่น้องเอ้ย <coughs>
แล้วก็สู้
อืม
เอาความสำเร็จเอาฝากลูกกับเมีย
สู้ให้ถึงที่สุดนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่ให้นำดอกเพราะน้องเดือนสิไปบ่ได้
ทำใจ ไปเมื่อจะ
แล้วก็สิเมื่อแล้วบัดนี้
เอาในโทรศัพท์
เพราะว่า เพราะว่าตะเวนตกดินแล้ว
อืม
เพราะว่ามันค่ำไวเนาะ
อืม
แต่ตะเวนลงอะมันค่ำไวบ้านเรามันกับบ้านไกลมันเป็นทางเปลี่ยวเป็นทางดินแดง
ไป
ไป
ขับรถช้าๆช้าๆอย่าให้ไผแซงได้ <laughs>
เอาแคปข่าว
ไป
ไปปะเลยเด้อ
อืม
ไปแล้วก็โทรหาข่อยแน่
เออสิโทรหาอยู่ดอก ใครแต่ว่ามันแปดเดือนดอกพี่น้องเอ้ยบ่เฮิงดอกเนาะ บ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ย น้องเดือนไปปะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> เหลือแต่พอน้องเดือนบัดนี้รอขึ้นรถพี่น้องเอ้ยถ้าขึ้นรถ ถ้า <coughs> กระเป๋าพอน้องเดือน ไว้อยู่นี่ละ บัดรถมาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องบัดขึ้นรถ หรือว่า บัดสิไปก็ ค่ำๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงแลงพี่น้องเอ้ยถ้ารถแต่เก่าหรือว่าปกติเนาะ มื้อนี้เราย้านแบบว่า มันเป็นเทศกาลเราก็สิไปแต่เว้นแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านรถเต็มเนาะ <coughs> ไปพ้อกันอยู่บัดขึ้นรถอีกพี่น้องเอ้ยเนาะสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอีกพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อัปเดตสถานการณ์พี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้ก็ กำลังถ่ารถอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังเดินกำลังถ่ารถรถคันนี้บ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ยสิถ่าขึ้นคันหน้า เพราะว่า ต่อรองราคาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อีกอย่างหนึ่งคันนี้ก็น่าสิเต็มแล้วพี่น้อง คนขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย ไอ้กระโตสี่แยกในเมืองปากซองพี่น้องเอ้ยยามกลางคืนเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย รถ พอสิพอน้องเดือนสิได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ไป เฮ้ยรถเป็นตาย้านเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่มีไฟแดงเนาะสี่แยก แล่นแล้วแต่ อันน่ะไผมันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาไผมันเนาะว่าซั่นซะ บ่มีไฟแดงบ่มีไฟเขียวพี่น้องเอ้ย รถคันใดมาไวก็ได้ไปก่อน เบิ่งตามมันนะพี่น้องสถานการณ์ว่าซั่นซะ นี่คนขึ้นพร้อมกันนี่ก็หลายคนพี่น้องเอ้ย <coughs> พอน้องเดือนก็สิท่าเบิ่งอีกคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยคันต่อไปเนาะ คันนี้ก็ น่าสิบ่ได้ไปนำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยคันนี้ คนไปหลายพี่น้องเอ้ย คันรถย่านอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยย่านแต่รถสอรถหยังเนาะ กลางค่ำกลางคืนโอ้ยพี่น้องเอ้ย ซาลงมามื้อนะรถสอแหละ เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยอีกอย่างหนึ่งเฮาผัด มื้อเช้าให้ฮอดพุ่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ขอแต่อย่างเดียวขออย่าให้รถสอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอน้องเดือนได้ขึ้นรถเดี๋ยวยังเดียวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝาก เอฟ ซี สุขุสุคนติดตามรับชมไปนำกันเด้อพ่อพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนเนี่ยเนาะพี่น้อง อ๋อพี่น้องพี่น้อง แม่พี่น้องบอลอยู่ ความสูงประมาณ ห้าสิบเซนพี่น้องเอ้ย
ไปญี่ปุ่นบ่
เกาหลี <laughs> นี่ ไปบนเดียวกันบ่
ไปคนเดียวกันแหละ
เออ อุ้ยบ่อนนอนเท่านี้เนาะ
แต่คอยวันที่เช้าแล้วคอยนะ
ฮะ
คอยวันที่เช้า
เออ
ไปสัมมนา วันที่เช้าวันที่สองก็ขึ้นนะ
โอ้
ขึ้นยนต์
อืม เออหลังสงกรานต์หมดแล้วเนาะสุมเจ้าเนาะทุกคนนี่ หลังคือกันแต่ว่า โอ้ย
พอเกิดบริษัทกระทิมดิ
<laughs>
ผู้จักมันเป็นนะ วู้
เป็นห่วง
กระทิมนะวะอ้าวนี่ ทิมไว้อยู่ลุ่มผู้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้ขึ้นรถนี่ ส่วนหลายรถอยู่ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยมีแต่ เตียงนอนพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีแบบที่นั่ง คุมื้อนี้เขาเจ้าเปลี่ยนเป็นเตียงนอนเบิดแล้วกลางค่ำกลางคืนพี่น้อง แบบที่นั่งแบบนั้นน่ะบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าได้บ่เอากระเป๋าขึ้นให้นะ
มีแต่แบบ มีแต่แบบนี้แหละนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่รุ่นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กันคดๆงอๆอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแคบเด้แต่ว่าพอตูดลงไปมันก็สิวิดหัวอยู่พี่น้องเอ้ย สินอนได้อยู่ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีกระเป๋าคนเหลือบ่
บ่ว่าแล้วนี่อย่างสาม
อืม พี่น้องเอ้ย
อันนี้เทิงนะ ว่างอยู่ เขาเจ้าให้ขึ้นขึ้นแล้วเว้ย
โอ้ยบ่อนนอนพี่น้อง นี่เด้บ่อนนอนกันนี่กับเพดานนี่พี่น้องเอ้ย
ลักกระเป๋าก็เจ้าเมาได้
ประมาณห้าสิบเซนพี่น้องเอ้ย
เว้ย
ใครแน่แต่ว่ามันมีแอร์อยู่พี่น้อง คนก็เต็มคันพี่น้องเอ้ย ผู้ลงผู้ขึ้น ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลแน่พี่น้องเอ้ยมันเลย หารถยาก นี่รถก็จะออกแล้วพี่น้อง พ้อกันอยู่เวียงจันทน์อีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ตอนเช้า เราออกรถตอนเช้านี่ก็สิประมาณ เจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ยฮอดเนาะ จำมาแต่หมอชิตหามุกดาหารพี่น้องเอ้ย การเดินทางประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง โอ้โห เฮ้ยมีหมอน มีหมอนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> รถมีฝั่งลาวพี่น้อง